그랬어. 그래서 내가
내가 그랬어?
แอนตี้โปรยหนามลิซ่าเจนนี่หาว่าทั้งคู่ไม่ถูกกัน พร้อมเผยคลิปให้เห็นกันชัดๆแฟนคลับเดือดสนั่นออกโรงปกป้องสองสาวรักกันดี เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงหลายวันมานี้สำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลและเจนนี่ เจนนี่คิม หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าสาวลิซ่าและสาวเจนนี่น่าจะมีการทะเลาะกันอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านับตั้งแต่ที่ทั้ง4สาวแบล็คพิงค์ได้มีการปรากฏตัวออกมาพร้อมกันในงานฉลองครบรอบ8ปีของวงแบล็คพิงค์งานนี้เหล่าแอนตี้ทั้งหลายก็ได้มีการออกมาเก็บโมเมนต์และอากับกริยาต่างๆ เพื่อที่จะได้มีการสร้างกระแสในแง่ลบให้กับตัวศิลปินนั่นเองค่ะโดยหลังจากที่ทั้ง4สาวได้มีการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในงานเฉลิมฉลองครบรอบ8ปีของแบล็คพิงค์กลับมารวมตัวกันครบ4คนเป็นครั้งแรกและงานเปิดตัวภาพยนตร์ BLACKPINK World Tour Born Pink ท่ามกลางแฟนคลับที่มารอให้กำลังใจและดีใจเป็นอย่างมากกับการมารวมตัวกันอีกครั้งของสาวๆแบล็คพิงค์หลังจากที่คอนเสิร์ต World Tour ได้เสร็จสิ้นลงและแยกกันเซ็นสัญญาในฐานะศิลปินเดี่ยวคนละค่ายนั่นเองค่ะนอกจากที่เราแฟนๆของแบล็คพิงค์จะได้ดีใจกับการกลับมาของทั้ง4สาวแล้วก็ยังไม่แคล้วเกิดดราม่าขนาดย่อมขึ้นมาจนได้เมื่ออยู่ๆก็ได้มีเราแอนตี้แฟนได้มีการตัดคลิปช่วงโมเมนต์เล็กๆน้อยๆของสาวลิซ่าและเจนนี่โดยได้มีการคัดเอาแค่ 1-2 วิจากโมเมนต์ดังกล่าวออกมาเผยแพร่เพื่อที่จะทำให้หลายคนและรวมถึงเหล่าแฟนๆต้องเข้าใจผิดในตัวศิลปินไม่ว่าจะเป็นจากในไลฟ์เฉลิมฉลองครบรอบ8ปีของแบล็คพิงค์หรือในงานเปิดตัวภาพยนตร์แบล็คพิงค์ที่มีการเดินพรมชมพูก็ตามซึ่งด้วยการตัดคลิปสั้นนี้เองที่ทำให้หลายคนหลงเข้าใจผิดกันอย่างมากมายโดยคลิปดังกล่าวนั้นเป็นคลิปในแนวทางที่สาวเจนนี่ได้มีการชักสีหน้าใส่สาวลิซ่าซึ่งในเหตุการณ์จริงแล้วสาวๆกำลังได้มีการออกมาโชว์โมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้กับเราแฟนๆได้เห็นกันอยู่นั่นเองค่ะแล้วด้วยเหตุคลิปที่ได้มีการนำมาเผยแพร่นี้เองที่เป็นเพียงแค่การตัดคลิปแค่ส่วนหนึ่งของคลิปเต็มที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนทำให้แฟนๆหลายคนคิดว่าตัวศิลปินไม่ถูกกันอย่างบ้างก็คิดว่ารู้สึกช่วงนี้เจนนี่นิสัยเปลี่ยนไปมากมองลิซ่าด้วยสายตาโกรธและอิจฉาทำตัวไม่ดีใส่เจนนี่อิจฉาไหมหลายคลิปแล้วมีคลิปทีมงานเจนนี่แชร์รูปที่ตัดลิซ่าออกมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเป็นต้นหลังจากที่มีกระแสด้านลบออกมาแล้วก็ได้มีแฟนๆหลายคนก็ได้มีการออกมาบอกให้เราแฟนๆที่หลงเชื่อให้กลับไปดูคลิปเต็มก่อนบางก็ออกมาตั้งข้อสังเกตทำไมถึงตัดสินใจก่อนกับแค่คลิปจังหวะไม่ถึง10วิพร้อมกับออกมาปกป้องศิลปินอย่างเช่นว่าไปดูคลิปเนาะอย่าเอาแต่เม้นด่ากันมันๆลิซ่าเจนนี่อ่านนี่งงและอะไรกันเริ่มเห็นหลายเม้นแล้วที่ว่าเจนนี่ไปในทางไม่ดีแค่เห็นคลิปสั้นๆไม่กี่วิเนี่ยนะถามจริงเป็นบิงอนุบาลหรอเลอะเทอะมากใครที่เป็นบิงจริงๆจะรู้ว่าทั้งสี่สาวรักกันมากเอามาจากไหน เจนนี่เกลียดลิซ่า เจนนี่เหยียดลิซ่า เจนนี่อิจฉาลิซ่า ไม่มีทั้งสองคนรักกันสุดๆ คือเจนนี่หน้างั้นอยู่แล้ว แล้วตานางก็ชอบเป็นแบบนั้น จะสังเกตได้ว่านางจะกอกตาเป็นบางครั้ง อาจจะตาแห้งหรือเป็นนิสัยส่วนตัว ตั้งแต่ช่วงที่มีดราม่าจอยวีลิซ่าแล้วนะ อยากจะบ้าหน้าเขาเป็นงั้นจ้า คลิปไม่ถึง 10 วิตัดสินเจนนี่ไปแล้ว เป็นผีในห้องเขาหรอ ดูดีกันจัง ขนาดเรากับเพื่อนยังมีช่วงวินาทีที่เราทำหน้าแบบแปลกๆใส่เพื่อนเลย แต่ใดๆ เรากับเพื่อนก็ไม่ได้มีอะไรเลย เขาอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้เป็นต้น เรียกได้ว่าหลังจากที่เกิดดราม่าขึ้นได้ไม่นาน ในวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาสาวลิซ่าได้มีการปล่อยผลงานเพลงใหม่ออกมาให้กับเราแฟนๆได้รับชมกันแล้ว กับเพลงที่มีชื่อว่า New Woman ที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสเป็นอย่างมาก ที่ได้มีการทำร่วมกับสาวสวยสุดแซ่บโรซาเลียนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากที่เพลงของสาวลิซ่าได้มีการปล่อยออกมา ก็ทำให้ทางด้านสาวเจนนี่แบล็คพิงค์ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ ก็ได้มีการออกมาแชร์ลิงก์ MV ใหม่ของสาวลิซ่าเป็นคนแรกของวงกันเลยแหละค่ะ พร้อมกับได้มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่ารักพวกเธอนะสาวสวยทั้งสองคน เรียกได้ว่าหลังจากที่ทางสาวเจนนี่ได้มีการออกมาลงสตอรี่ในครั้งนี้แล้ว ก็เรียกได้ว่าสยบดราม่าลงในทันทีกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเหมือนว่านี่จะเหมือนเป็นการออกมาบ่งบอกเลยว่าสาวเจนนี่และสาวลิซ่าไม่ได้มีการทะเลาะหรือมีปัญหากันแต่อย่างใดค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นทางด้านสาวลิซ่าก็ได้มีการออกมาแชร์สตอรี่ของเจนนี่อีกด้วย เรียกได้ว่างานนี้สยบทุกดราม่าของแท้กันเลยล่ะค่ะงานนี้ข่าวที่ได้มีการออกมาว่าสาวลิซ่าและสาวเจนนี่มีปัญหากันดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเรื่องจริงนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่กระแสบางส่วนที่ได้มีการออกมาเพียงเท่านั้น และในส่วนของความคิดเห็นนี้เองเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของชาวเน็ตเพียงเท่านั้นนั่นเองค่ะ